สวัสดีค่ะโค้ชสุเจนนะคะ วันนี้นะคะโค้ชสุเจนก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เขาเรียกว่าโค้ชสุเจนได้เดินทางมาที่นี่นะคะ โดยมีผู้แนะนำนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจกันมานะคะ ก็คือโค้ชอ้วนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชอ้วนนะคะ ที่เขาเรียกว่าเอาธุรกิจดีๆเนี้ย มาบอกนะคะ ในช่วงที่โค้ชสุเจน ตกงานนะคะ เจอวิกฤตนะคะ ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าธุรกิจที่เราทำก่อนหน้านี้นะคะ ได้ปิดตัวไปนะคะ แล้วก็เลยโชคดีมากๆนะคะ ที่เราได้มาเจอธุรกิจ ที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจจริง ๆ เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย มีบริษัทนะคะมีบริษัทแบบยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือท่านประธานนะคะบอสเคนกับบอสลุกเนี่ยนะคะ ท่านนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากก็คือท่านนะคะประกอบเขาเรียกว่าธุรกิจเนี้ยธุรกิจเดียวเลยนะคะ ทุกลมหายใจของทั้งสองบอสของเรานะคะ ก็คือ Top Up Tourist นะถือว่าเราเนี่ยโชคดีมากนะคะ แล้วโค้ชซูเจนเนี่ยนะคะ ก็ตัดสินใจเลยนะคะ เข้าร่วมธุรกิจแล้วก็ใช้ระยะเวลาสั้นมากๆเลยนะคะ ในการสร้างธุรกิจก็เรียกว่าสร้างเงินแสนนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนเองนะคะ โดยนะคะใช้อาวุธในการทำธุรกิจของเราคืออะไรคะก็คือออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเนี่ยค่ะออนไลน์ก็คือแค่ Facebook กับ Line ของเรานะคะ ที่ทุกคนในวันนี้ ถึงแม้นะคะ ไม่ใช้นะคะ เขาเรียกว่าโลกก็จะบังคับให้เราใช้ถูกไหมคะอินเทอร์เน็ต Line Facebook เนี่ยนะคะ ทุกคนนะคะคือเข้าไปเล่นอยู่แล้ว ไประบายอารมณ์อะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ ใน Facebook ใน Line ต่างๆเนี่ยแต่โค้ชสุเจนนะคะ เล็งเห็นว่า ออนไลน์ตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เนาะ โค้ชสุเจนนะคะ ก็ได้มาเจอ Top Up Tourist ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือนะคะ ที่จะมาใช้ร่วมกับการทำออนไลน์ของเรานะคะ แล้วสร้างเงินแสนประสบความสำเร็จใช้ระยะเวลา 5 เดือนเองนะคะ มีรายได้ติดต่อกันเป็นแสนๆและก็ ยิ่งภูมิใจไปกว่านั้นเลยก็คือนะคะโค้ชซูเจนเนี่ยสามารถนะคะได้เอาประสบการณ์หรือเป็นแบบอย่างแห่งความสำเร็จเนี้ยนะคะ ไปส่งต่อหรือแบ่งปันให้กับผู้คนค่ะ ที่กำลังมองหางานมองหาอาชีพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างที่โค้ชอีบอกนะคะ ว่าวันนี้ เราต้องการแค่เงินเนี่ย คือมีเยอะแยะเลยค่ะ แพลตฟอร์มคล้ายๆกันมีเยอะแยะเลยค่ะ ที่จะสามารถสร้างเงินได้ แต่นะคะ ความพิเศษกว่านั้นคือ Top Up Tourist ของเราเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง 100% และก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยในประเทศไทยนะคะ ที่เขาเรียกว่า เป็นสินค้าที่จดลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ก็วันนี้เนาะ สุเจินนะคะถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะก็เชิญชวนนะคะให้เปิดใจเข้ามาลองศึกษาดูนะคะ แต่นะคะเราให้เราเลือกนิดนึงนะคะว่าถ้าเราจะตัดสินใจนะคะ เข้าร่วมธุรกิจนะคะ ให้เราดูนะคะว่าเราเนี่ยควรที่จะ เข้าไป เข้าร่วมธุรกิจกับผู้นำ ที่เขานะคะ ทำจริงหรือเปล่าตั้งใจหรือโฟกัสหรือเปล่าอันนี้ให้เราพิจารณาแล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็เข้าไปถามขอข้อมูลเข้ามาศึกษานะคะเพราะมันจะเป็นอาชีพนะคะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตตลอดกาลเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ